คลิปนี้เรามาช่วยกันวิเคราะห์ระหว่างนิด้าโพลและสวนดุสิตโพล โพลไหนน่าเชื่อถือกว่ากัน สวัสดีนะคะ มาเจอกันกับทางช่องอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาช่วยกันวิเคราะห์ค่ะ ระหว่างนิด้าโพลและสวนดุสิตโพล โพลไหนน่าเชื่อถือกว่ากันนะคะ ก่อนที่เราจะช่วยกันวิเคราะห์ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ความน่าเชื่อถือไม่ได้อยู่ที่โพลอย่างเดียว ระหว่างนิด้าโพลและสวนดุสิตโพล โพลไหนที่ว่าน่าเชื่อถือกว่ากันเรามาช่วยกันวิเคราะห์นะคะ เวลาดูข่าวการเมืองหลายคนเคยสงสัยทำไมผลโพลบางสำนักออกมาตรงกันบ้าง ไม่ตรงกันบ้าง วันนี้เรามาช่วยกันวิเคราะห์นะคะ กันเอากันแบบตรงไปตรงมาระหว่างนิด้าโพลและสวนดุสิตโพลเรามาวิเคราะห์กันแบบบ้านๆไม่ใช่นักวิชาการค่ะ ก็เอาแบบชาวบ้านที่เรามีความรู้สึกว่าโพลไหนมันน่าเชื่อถือ และโพลไหนไม่น่าเชื่อถือกันนะคะ ใครกันแน่ที่ประชาชนเชื่อถือมากที่สุด ส่วนที่หนึ่งคือนิด้าโพลคือใคร นิด้าโพลเป็นหน่วยงานวิจัยของสถาบันบัณฑิต พัฒนบริหารศาสตร์ หรือนิด้าจุดแข็งสำคัญคือ ใช้ระเบียบวิธีทางสถิติชัดเจน กลุ่มตัวอย่างมักกระจายทั่วประเทศ คำถามเจาะลึกด้านการเมืองเศรษฐกิจและทัศนคติสาธารณะ นิด้าโพลจึงมักถูกอ้างอิงโดยนักวิชาการนักวิเคราะห์การเมือง และสื่อกระแสหลักในเชิงข้อมูลเชิงวิชาการ และในส่วนที่สองคือสวนดุสิตโพลคือใคร สวนดุสิตโพลเป็นหน่วยสำรวจความคิดเห็นของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต จุดเด่นคือโพลเข้าใจง่ายเข้าถึงประชาชน ถามประเด็นใกล้ตัวเช่นปากท้องความพึงพอใจรัฐบาล เผยแพร่ผลโพลอย่างสม่ำเสมอ อ่านง่ายไม่ซับซ้อน สวนดุสิตโพลจึงถูกมองว่าเป็นเสียงสะท้อนจากความรู้สึกของประชาชนในชีวิตประจำวันมากกว่างานเชิงวิชาการลึกๆ ส่วนที่3แล้วใครจะน่าเชื่อถือกว่ากัน ถ้าถามว่าใครน่าเชื่อถือกว่าคำตอบนี้อาจไม่ใช่เลือกเพียงชื่อเดียวนะคะ ถ้าคุณต้องการข้อมูลเชิงลึกเป็นระบบและอิงวิชาการนิด้าโพลจะได้เปรียบ ถ้าคุณต้องการรู้ว่าชาวบ้านคิดยังไงรู้สึกยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้สวนดุสิตโพลตอบโจทย์มากกว่า ดังนั้นความน่าเชื่อถือไม่ได้อยู่ที่ชื่อโพลอย่างเดียว แต่อยู่ที่ว่าเราใช้โพลนั้นเพื่อตอบคำถามอะไร และข้อคิดถึงคนดู โพลไม่ใช่ผลเลือกตั้ง แต่เป็นเพียงภาพสะท้อนณช่วงเวลาหนึ่ง การดูโพลอย่างมีวิจารณญาณต้องดูทั้งวิธีสำรวจกลุ่มตัวอย่างและบริบททางการเมืองในขณะนั้น เราก็มาช่วยกันวิเคราะห์นะคะ ว่าโพลไหนจะดีหรือว่าน่าเชื่อถือกว่ากัน แล้วคุณล่ะคะ จะเชื่อนิด้าโพลหรือสวนดุสิตโพลมากกว่ากัน หรือคิดว่าต้องดูควบคู่กันทั้งสองสำนัก ก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ทางการเมืองแบบเข้าใจง่ายแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ เราก็มาช่วยกันวิเคราะห์การเมืองแบบชาวบ้านของเรานะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปหน้าเราก็มาเข้าวิเคราะห์กันเรื่องการเลือกตั้งปี 69 กันอีกนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ